หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ดูก่อนท่านผู้ฟัง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุจะชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องเพื่อความพ้นทุกข์ ต้องประกอบด้วยธรรม 3 ประการ 1. คือคุ้มครองทวารอินทรีย์ รู้จักระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ปล่อยให้กิเลสเข้ามาครอบงำ 2. คือรู้จักประมาณในโภชนะ ฉันอย่างมีสติ เพื่อยังชีวิตให้เป็นไป ไม่เพื่อความเพลิดเพลิน หรือมัวเมา 3. คือประกอบด้วยความเพียร เพียรละบาป เพียรเจริญกุศล เพียรรักษาจิตให้อยู่ในทางธรรม ผู้ใดดำรงอยู่ด้วยธรรม 3 ประการนี้ ย่อมชื่อว่าเดินบนหนทางแห่งปัญญา เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย และเพื่อความพ้นทุกข์โดยแท้จริง สาธุ